ปสช.เตรียมกระจายวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้ 7 กลุ่มเสี่ยงและผู้ต้องขังทั่วประเทศกว่า 4,500,000 โดสเริ่ม 1 พฤษภาคมถึง 31 สิงหาคมนี้กดเซฟคลิปนี้ไว้และกดหัวใจให้หน่อยนะครับภาวะแทรกซ้อนจากโรคไข้หวัดใหญ่ครับเป็นสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตโดยเฉพาะในประชาชน 7 กลุ่มเสี่ยงแต่โรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยมีวัคซีนป้องกันนะครับซึ่งในแต่ละปีองค์การอนามัยโลกเนี่ยจะพิจารณาและก็แนะนำวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามการเฝ้าระวังไวรัสเพื่อให้วัคซีนสามารถป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพในแต่ละภูมิภาคสำหรับในประเทศไทยครับรัฐบาลได้จัดซื้อวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฉีดให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงอย่างต่อเนื่องและในปี 68 นี้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.ได้จัดซื้อวัคซีนไข้หวัดใหญ่ 3 สายพันธุ์ครับตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกไว้บริการให้กับประชาชน 7 กลุ่มเสี่ยงรวมถึงผู้ต้องขังและเยาวชนในสถานพินิจครับจำนวน 4,500,000 โดสโดยแบ่งสัดส่วนตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่และก็ทยอยจัดส่งตามพื้นที่ต่างๆและเริ่มฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเป้าหมายพร้อมกันทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมถึง 31 สิงหาคมนี้พร้อมกำชับให้หน่วยบริการฉีดวัคซีนให้ประชาชนทันทีไม่ต้องรอจัดสรรให้ครบโดสก่อนครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการป้องกันโรคให้ดีที่สุดกดหัวใจให้หน่อยฮะ